ทำความสะอาดใหญ่เลย จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย เมื่อกี้จับหางเขานะคะ ทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดใหญ่เลย สะอาดยัง ฮะ หางสะอาดยัง ชานม จับหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ย แมวหวง แมวขี้หวง หวงหางใช่ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ยอมให้จับ จับหน่อย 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 จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม จับหน่อย จับหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่ยอมให้จับ หวงเหรอ หวง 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 ขี้หวง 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 ทำอะไรนะ ชานม ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ดู ดู <laughs> จับไม่ได้ ดู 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 ทำความสะอาด ทำความสะอาด เสริมสวย เสริมสวย เสริมสวยเลย ได้ไหม ไปไหน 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 ไปละ ดู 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 อ้อน อ้อน ดู ดู มานอนทับขากัน นอนทับขาทำไมเนี่ย ฮะ เหมียว ดู อ้อนมากมากเลย ดู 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 ดูท่านอนดิ มาเร็ว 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 อุ้ย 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 ทำไรเนี่ย ทำไรเนี่ย ฮะ ทำไรเนี่ย กินด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันนะ กินด้วยกันนะเอาพี่เหมียวกินนะ พี่ชาบูแอบกินข้าวแล้วแอบกินข้าวชานมแล้ว กินได้ไหม <laughs> เอ้ยหวงหวงหวง ชานมหวงข้าวเหรอ หวงข้าวเหรอ ไปไปไป ไปไหน ไปไหน นักสำรวจ นักสำรวจของบ้านใช่ไหม สำรวจ ไปมานี่มามามา ไปกินข้าวไป กินข้าวไปเดี๋ยวพี่เหมียวมากินอีกนะ พี่เหมียวนอนอยู่นู่นพี่ชาบูนะคะ พี่ชาบู ชาบูเป็นไง ง่วงเหรอ ชาบูง่วงนอนเหรอ